I walk the fire with you.
สวัสดีครับวันนี้กับช่องพีเบ DEHUA 321 Channel นะครับ วันนี้จะมาดู skin เยลลี่กัน
รีวิว ID Cookie Run
อันนี้เป็น skin เยลลี่ตาสีเขียว
กันก่อนนะครับอันนี้เป็นเยลลี่ที่ต้องซื้อจากแพ็กเกจใช้ 2เพชร
จากแพ็กเกจ อันนี้เยลลี่สีน้ำ
อันนี้เยลลี่หยดสีน้ำใช้2เพชรเหมือนกันแพ็กเกจ
เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลย
เมื่อกี้เป็นตาสีเขียว
ต่อไปเป็นเยลลี่ dark สตรอเบอรี่นะ
อันนี้ก็ซื้อจากแพ็กเกจของ season นะ
ไม่รู้มันคืออะไร มันไม่เหมือน dark เลยอะ
Cookie Run อัปเดตเรียบร้อยแล้วทุกคน
ต่อไปเป็นอันนี้เป็นเยลลี่พริกหยวก
อันนี้ก็อัปเดตแพ็กเกจเหมือนกันชื่อยาก
พริกหยวกมีเยลลี่ด้วยไม่น่าเชื่อ
อันนี้ก็
นี่เป็นเยลลี่ลูกบอล
ไม่ชอบนะอันนี้ไม่รู้
ต่อไปเป็นเยลลี่หินโบราณ
ทรงแปลกๆผมไม่ชอบมัน
จะโบราณหน่อย อันนี้เป็นเยลลี่ดาวนะ อันนี้เป็นเยลลี่ถ้วยชา
จริงๆ
ดูที่เยลลี่ snowman
อันนี้ผมเคยใช้มาก่อน
จมูกแครอทชื่อยากเนาะ ต่อไปเป็นเยลลี่คัพเค้กฉลอง Cookie Run 4 ปี อันนี้ limited
ที่มันน่าจะเขียนภาพ
อันนี้ยังไม่มี
ถ้าเกิดมีน่าจะ
อันนี้เยลลี่ผีพุดดิ้ง
เดี๋ยวต้องมีกิจกรรมแจกมาแน่
อันต่อไปเป็นเยลลี่ไข่มุกยักษ์
ไข่มุกยักษ์ซื้อแพ็กเกจหมดเลย2เพชรนะ
อันนี้เป็นเยลลี่สมอทองคำ
หลายคนอาจจะคิดว่าเราเติมเกมแต่ไม่
อันนี้เป็นเยลลี่หน่อไม้สีเขียว
ใช้ 2เพชรตามกิจกรรม
อันนี้สุดท้ายเยลลี่ดอกไม้ฤดูร้อนของเยลลี่ธรรมดา
ที่เหลือเราก็จะไม่มีอะไรมากอันนี้เราใช้เป็นเยล
อันนี้เยลลี่
ลี่ของคุกกี้รสเลมอนต้องมีกำลังใจ 1,000ถึงจะได้เยลลี่
ของคุกกี้รสเลมอนต้องมีกำลังใจของคุกกี้ถึง 1,000 ถึงจะเอามาได้นะ ต่อไปเดี๋ยว
ต่อไปไปดูที่เยลลี่หมีสีเหลือง
นี่เยลลี่โคนฟักทอง
อันนี้เป็นเยลลี่
ต่อไปเราก็จะมีเยอะมาก นี่ อันนี้เก็บจากเลเวลเอา ถ้าเลเวลยิ่ง up ก็เราก็สามารถ unlock เยลลี่แบบพวกนี้ได้ ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ 36 ผมเล่นมา 3 ปี เล่น Cookie Run มา 3 ปีไม่เคยเบื่อสักครั้ง
มีเยอะตั้งแต่เลเวล
ต่อไปไปดูที่เยลลี่หมีสีเหลือง เราใช้เป็นอันนี้ฟักทอง
เยลลี่ฟักทองจิ๋ว
เราใช้เป็นฟักทองนะ
21เม็ด
ต่อไปเป็นเยลลี่หมีสีชมพู เราใช้เป็นเยลลี่หมีฟักทองเหมือนเดิม หมีน้ำแข็งเราใช้เป็นกลุ่มดาวแกะ
ซีซั่นที่แล้ว
อันนี้เราเพิ่งแลกมาเมื่อกี้เลย เป็นเยลลี่หมีพ่อค้าใส่รุ้ง และอันสุดท้ายเยลลี่หมียักษ์เราใช้เป็น
ของเราก็เป็น
ราชาแกะพร่างพราวนะทุกคน และวันนี้เราขอจบคลิปรีวิว ID Cookie Run EP 1แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
คลิปรีวิวเยลลี่ Cookie Run EP 1แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย